อาริกาโตโกไซมัสเด <laughs> เย่วันดีเจอกันอีกแล้ว กับเกมจุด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  <laughs> ไอ้ยังจำชื่อเกมไม่ได้เหมือนเดิม โอเค มา มาเริ่ม อี พี สอง การเดินทางของเรา จากตอนที่แล้วเราออกมาจากโรงงานนรกนี้ได้ และเราก็ได้มาเจอกับใครเนี่ย ตัวละคร <laughs> จอห์นวิกไปะเนี่ย ในสุด <coughs> ในที่สุดก็เจอผู้รอดชีวิตคุณคือ ฉันเป็น <laughs> บอดี้การ์ดของบาส ฮะ บาสของบาส เอ้ยแต่มันเหมือนชื่อกูเลยอะเอ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้ลงชื่อทีป่ะ กูลงชื่อแล้วเหรอ ที่เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย บาส <laughs> อ๋อไม่ใช่บาสไอ้เหี้ยอ่านผิดไอ้เหี้ยออ่าง <laughs> ไม่ใช่สระอา ที่เป็นเจ้าของโรงงานแห่งนี้ คนของฉันกำลังตามหาเขา คุณเป็นคนงานที่นี่สินะ คุณเห็นเขาไหม โรงงานนี้ได้กลายเป็นนรกไปแล้ว เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด ไม่มีคนรอด ไม่มีใครรอดสักคน คุณรีบหนีไปเถอะ อืม บริการ <laughs> ไม่ได้ มันเป็นหน้าที่ที่มันหน้า มันเป็นหน้าที่ของฉัน ฉันได้ส่งลูก ลูกสาว บอส ออกไปแล้ว ที่เหลือ ตามหา บอส ให้เจอ โอเค <laughs> งั้นระวังตัวด้วย ดูคุณอ่อน อะไรเนี่ย อ่อนโลอ่อนมากหรือว่าไม่รู้ คุณสามารถ อืม ภาษาไทยกูไม่แข็งเลยวะ ไม่ใช่แค่ภาษาไทยไม่แข็งนะ พูดก็ไม่ชัด กูคนไทยไหมเนี่ย <laughs> ไปหาอะไรกินที่รถบัสอ่ะฮะ ไม่ใช่รถบัส รถบัสวันสิ้นโลกได้นะ เอาหาอะไรกินมันรถบัสวันสิ้นโลก ขอบคุณมาก ฉันจะรีบกลับบ้านแล้วเจอกันใหม่ โอ้ ไม่ได้เจอหรอกคนสุดท้ายอ่ะ มึงอ่ะจะกลายเป็นซอมบี้ แล้วกูจะมาซ้ำมึงด้วย เฮ้ย โอ้โห ว้าว ว้าว สวรรค์ทรงโปรด ช้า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  อื้อหือ ขอเอารถไปด้วยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ขอเอารถไปด้วยได้ปะ เฮ้ย เดี๋ยว ทุบได้ไหม <laughs> อดไม่ได้เลย มันต้องอะไรอ่ะ นี่คือ ที่นี่มีทุ่นระเบิดจำนวนมาก ฉันจะเก็บบางส่วนเอาไว้ใช้ อ๋อ ทุ่นระเบิด เดี๋ยว อู้ สีม่วง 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 สี เมื่อกี้มันเขียนว่ารองเท้าเก่าปะ เอ้ย อะไรวะ โอ้ โอ้ โอ้ให้ตายเถอะ โอเค ไป คุณต้องการไปแน่นอนบทใหม่ครับผม อ่า รู้สึกได้ รู้สึกได้ถึงความอันตรายที่จะเกิดขึ้น อืมเปิดมาก็ต้องทุบกันอยู่แล้ว มันเป็นวัฏจักรของเราอ่ะ มันต้องทุบอยู่แล้วแน่นอน ใช่ แล้วจากตอนที่แล้วได้อาวุธใหม่มาด้วย นี่นี่นี่เอ้ย อุ๊ย ชิม ได้อาวุธใหม่มาเป็นมีดไฟฟ้าผู้พิชิตยักษ์อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เอาง่ายๆว่ามันดูเจ๋งดีชวบ อู้ใช้ได้เลยนะเนี่ย อู้หูสุดยอด อยากลองตีซอมบี้มากเลย อยากตี ไม่ได้นะ โอเค <laughs> เอ้ย เสร็จโจง เฮ้ย เดี๋ยวๆอะไรอะมีสายฟ้าออกมาด้วย เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่ วิงการเลียนเลย สุดยอด มีสายฟ้า โอ้ come on baby มา มาให้ปั๊บ โอ้ย แรงมาก สุดยอด อุ้ย โอ้โห โคตรเท่เลย โคตรเท่มากเลย อื้อหือ เฟีย โอ้ ไม่อยากเฟี้ยวแล้ว เอ้ย ไอพวกซอมบี้ เอ้ย เดี๋ยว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 ขอลองหน่อย ไอทุ่นระเบิดมันใช้ยังไง โอ้ โอ้ โกโก้ครัน <laughs> เป็นโกโก้ครันไปแล้ว อืม อร่อยกันทุกครอบครัว โอ้ นี่เราออกไป เรากำลังจะออกจากโรงงานนะฮะ ซึ่งก็น่าจะไม่ปลอดภัยเหมือนกัน <laughs> เผลอๆได้โรงงาน โอ้โห โอ้ยโอ้ยเชี่ยอะไรวะเหรอ แกเข้ามาเมื่อกี้มันว้าวเหรอเฮ้ย มึงรู้เปล่าเฮ้ย ตัวเหี้ย ตัวอะไรวะล่ะยี่แมลงสาบหรือแมลงสาบบินได้แมลงวันกลายพันธุ์ เออเอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย อยากแย่จะอ้วกแตก โอ้ ไม่ไหว เอ้ย ตกใจอีกา กูตกใจอีกา เฮ้ย อ๋อ นี่รถเหรอ เกมนี้มีรถด้วยเหรอ โอ้นักทำลาย <laughs> ฉายา ฉายานักทำลาย เฮ้ย ว้าว ในความเงียบฉันพยายามทวนความทรงจำในในหัวอยู่ตลอด ฉันจำได้ว่าอะไรคลังสินค้าเราที่หัวและสลบไปในไม่กี่วันโลกก็สิ้นสลายไปหมดแล้วอ๋อฮะอืมแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันต้องตามหาครอบครัวให้เขาพอให้พวกให้พวกเขาปลอดภัยอ๋อโอ้เฮ้ย โอ้ พระเจ้าโปรดให้อภัยฉันเถอะโอ้โหฉันไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกจริงๆถนนสองสามเลนไม่มีทางเลือกแม่เจ้าพระเจ้าโอ้โหโอ้โหความตายอาจจะช่วยพวกเขาเฮ้ยทหารคุณต้องหยุดรถฉันหยุดไม่ได้ฉันต้องกลับหาครอบครัวมีทหารด้วยทำลายเป้าหมายรถเป้าหมายเอาเอามึงมึงมึงจะทำกูทำไมกูผิดอะไรเนี่ยเฮ้ยกูคนโง่เลย <laughs> วางระเบิดเถียงโง่มากเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าไม่ได้แก้วเข้าอุ้ยหลบทันโว้ยกูหลบทันโว้ยไม่ได้กินกูหรอกโอ้โหเฮ้ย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 จุกูเฮ้ยนี่นี่นี่เก่งมากกูเก่งมากเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้สบายกว่าเดิมมีดีแค่นี้เหรอเออฮะโอ้กลับไปเถอะกลับแล้วเลี้ยวกูเลี้ยวเลี้ยวรถเลี้ยวช้าอ๋อแล้วกูจะหลบยังไงแล้วเนี่ยกูจะหลบยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในที่สุดก็รอดจากพวกเครื่องบินโอ้ทำไมทหารถึงโจมตีโอ้คือทำไมมันโจมตีกูจะรู้ไหมฉันต้องรีบทำความเข้าใจทุกอย่างให้ชัดเจนมีการบันทึกหน้าใหม่โอ้หน้าตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรารีบไปดีกว่าเฮ้ยอ้าวโอ้โหอ้าวแล้วกูต้องทำไงเลยเนี่ยอ่ะคู่มือโอ้เฮ้ยเดี๋ยวมีคราบระเบิดด้วยเหรอเอาแล้วเราใช้กับระเบิดนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยเนี่ยกดใช้ดิอ้าวไม่ได้อะไรวะนี่กูต้องโอ้โหเอาถือว่าแวะฟาร์มหน่อยอืมอืมอืมเอ้ยก็ไม่เห็นมีอะไรยากนี่วู้ตกใจเฮ้ยผู้หญิงขอเฮ้ยขอเวลาแป๊บนึง <laughs> อันนี้ไงที่เราต้องตามหา อุ้ยมีน้ำ แล้วก็น้ำ น้ำ มันคือ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเกมแนวแบบ อะไรแบบนี้มาก คือเกม แนวไม่ใช่แนวซอมบี้ไม่ไม่ใช่แนวผีไม่เอาไม่เอา เป็นเกมแนวแบบฟาร์มฟาร์มของอะไรแบบเนี้ยแบบเก็บของได้เยอะนู่นนี่นั่นผมนี่ชอบชอบ ฮะ มึงเป็นตู้กดน้ำเต็มให้ไหมอะไรของมึงเนี่ย โอ้ย เข้ามามาเลย ผมแค่พวกซอมบี้กระจอก ไม่ระคายผิวฉันหรอก ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเกมแนวฟาร์มนี้มากมันเล่นเพลินเล่นสนุกมากเป็นเกมแบบเล่นแบบเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยผมชอบชอบ แต่ผมนี่ไม่ชอบเลยเกมผีเนี่ยไม่ใช่แบบผมกลัวผีนะผมแค่แบบไม่ชอบเสียง คนมันระทึกเมื่อกี้ได้อะไรอะแผ่นเสียงเหรอ โอ้น้ำมัน ผมไม่ใช่คนกลัวผีแค่ผมไม่ชอบเสียงในเกม เกมผีผมไม่ชอบ เสียงมันแบบตุลุมตุ่มตุ๊พาม ผมไม่ชอบเลย <laughs> โอ้ โอ้ย เฮียประตูนรก <laughs> เอ้ยโอ้ยพี่ซันกูเจอพี่ซันอีกแล้ว <laughs> กูเจอพี่ซันอีกแล้วไอ้เหี้ยเออ เออเออเออ อะไรวะน่ะ มันคืออะไรวะน่ะ อาหารอาหารกระป๋องเสีย เก็บเก็บหมดกินได้มันกินได้หมดเก็บไว้ มันถือว่าเป็นอาหารเหมือนกันเก็บเอาไว้หมดเลยอืออือ เอาติดพิษด้วยว้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยมีติดพิษด้วยเหรอ โอ้ย โอเค เสียงกู <laughs> ผมยังขอกลับไปได้เปล่า กลับได้ด้วย <laughs> กูเดินกลับได้ด้วยเหรอโอเคเราฟาร์มฝั่งนู้นหมดแล้วสำรวจตรงนู้นหมดแล้วก็เหลือฝั่งนี้ เอ่ออึชอึชอึชอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเลยไม่ระคายผิวบอกแล้ว มันง่ายไปอ่ะคือแบบถ้าคุณไม่เอาบอสสามสิบตัวมาลุมผมผมก็จะไม่เป็นไรเลย <laughs> ปากเก่ง <laughs> อัปตะละตะละกะปุ๊บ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  ว้าวเวลหกได้แบบง่ายๆสบายฮะชิวๆไปยาวๆเลยฮะอย่างนี้ ไล่ทุบไล่ตี มีวิทยุด้วย อืมอืม ให้ตายเหอะมันไม่มีอะไรมันโล่งโจ้งโป้งเป้งไปหมดเลยเว้ย เออ เอากลับมาที่เดิมแล้ว ครับได้ยังอะอันนี้อะไรอะ skill up damage หรือความเสียหาย ไล่อัพทีละอันดีกว่า ความสมดุลนะเอ้ยได้แล้วนี่ไงกดครับ แล้วทีนี้ไงอ่ะโอ้ กดวางระเบิดติดตั้งระเบิด ว้าว ว้าว ขี่รถไปข้างหน้าต่อโอเค สุดยอดเฮ้ย ตกใจเฮ้ย ขี่รถออกมาจากเมืองเล็ก ที่ปลายสายตาแล้วอะไรฉันกับ อันนา อันนาเอนนาเหรอ ชีวิตที่เรียบง่ายและสวยงาม ปลอดภัยถูกทำลายทุกอย่าง ฉันเคยผ่านการทดสอบ มีอะไรไม่รู้วิธีเอารอดชีวิตเหรอภรรยาภรรยากับลูกที่ อ่อนแออืม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะ อืมแค่ความรู้สึกฉันบอกว่าพวกเขายัง รอดอยู่รอฉันกลับบ้าน ต้องรีบ เดินทางจะไม่ยอมให้อะไรมาหยุดอืม เป้าหมายมึงชัดเจนมากแต่เป้าหมายกูคือการฟาร์ม กูแค่อยากฟาร์มไปเรื่อยๆมีการบันทึกใหม่วะโอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย ให้ตายเถอะ มีคนระเบิดสะพานสะพานพัง โอ้ ได้ขี่รถแค่นี้เองเหรอ อยากขี่อีกอ่ะ โอ้ ลาก่อนรถอืม เอ้ยทุบได้เปล่า สามารถใช้ระเบิด ระเบิดเหรอ อันนี้เหรอ ครับ กดอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ โอ้ของของเต็มเลยวันนี้จะจอดแบบนี้อยู่สิบคันนี่กูยิ้มเลยเนี่ย โอ้โห อาริกาโตโกไซมัสเซ <laughs> มา ในป่ามีสัตว์ประหลาดมากมายฉันต้องระวัง ไอ้โบ้เหรอไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอยากเข้ามาอยากเข้ามาอุ้ย อุ้ย แม่เอ้ย โอ้ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดแล้วเออเอ้า คนนี่หว่า โยโย่แม่นไปฆ่าซอมบี้กับฉันเถอะมึงใครเนี่ยเอ้าแล้วมึงก็ซอมบี้แล้วมึงเป็นซอมบี้แล้วมึงฆ่าอะไรของมึง มึง อะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหเอาปล่อยพิษด้วยโอ้โอ้แมนโอ้แมน อะไร อะไรวะเนี่ย มันชวนไปฆ่าซอมบี้แต่มันเลยเป็นซอมบี้ ไอ้อะไรมันเกิดความสับสนในชีวิตเหรอวะ โอ้ โอ้แมน <laughs> กูชอบมากเลย <laughs> โอ้แมน อุ้ย ทำไมมัน ในป่าโอ้ โอ้ come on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  baby เออ เกลียดเสียงเพลงมากเลย เนี่ยที่ต้องปิดเอาไว้ เสียงดัง เสียงเพลงมันดังเกินไปไม่ไหว โอ้ หลอนไม่หมดแล้วเหี้ย มา เข้ามา เอ้ย ไอ้ไอ้ค้างคาวนี่หว่า อืม เอาไปไหนแล้ว ตายแล้วเหรอ โห กระจอกแท้ ปิดเดี๋ยวขอปิดเถอะ ไม่ไหวว่ะ ขอปิดเถอะ ไม่ไหว เสียงมันหลอน โอ้ เรื่องแสงอีกแล้ว กูเจอไอ้พวกเรืองแสงแล้ว เอ้ย เอ้ย ตายง่ายจ้ะ เอ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันตายง่ายอ่ะ หรือว่าเราเก่งเกินไป เอ้ย กูเก่งเกินไปแล้วแน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรต้องกลัว นึกสภาพก็ให้นึกแบบว่าเกมแบบ ไล่ยิงซอมบี้เล่นๆแบบนี้ก็ได้ เราเก่งเกินไปไง โอ้โห ไม่ได้เลยนะอย่างเนี้ย โอ้ ไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าเข้ามานะ ฉันมีนี่แน่ นี่ นี่ไง อือ โอ้ มัน ไม่ไหวแล้ว โอ้ย แล้วกูต้องวิ่งไปเก็บของแบบนี้ กูนี่ก็ไม่ไหวแล้ว เอ้ย กูกลัวทุกอย่างมากเลยทุกวันนี้ <laughs> ระแวงไปหมด เอ้ย เชี่ย ค้างคาวเรืองแสง มึง โอ้โห วิวัฒนาการ เย้ย จุก เดี๋ยวจุก อุ้ย ปล่อยอะไร มันปล่อยอะไรวะ เอาตาย เอา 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 ครับ วาง แล้วก็ อืม อิ่มอร่อยทั้งครอบครัว อาน้ำไม่กัน เอ้ย ดูเหมือนที่นี่จะเป็น เอ่อ เหมืองเหรอ เป็นเหมืองแน่ๆเลยอ่ะ มันน่าจะเป็นเหมืองหินเหมืองอะไรสักอย่างอ่ะ อุ้ย ได้ เอ เค ด้วย มึงเอา เอ เค มาซ่อนไว้ในนี้เนี่ยนะ คนเป็น มันต้องเป็นคนแบบไหนว่าเอา เอ เค มาซ่อนเอาไว้ที่แบบนี้ โอเค โอ้ใช่ น่าจะเป็นเหมืองแน่นอน เอ้ย ได้อะไรอ่ะ นี่อะไร ดูเหมือนจะมีอุปกรณ์ของโรงงาน ฉันจะเก็บเอาไว้ใช้ปก ป้องกันตัว ว้าว คือ ได้รับโล่ไฟฟ้า อ๋อ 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 นี่คือจบแล้วเหรอ เอออันนี้คือผ่านด่านที่สองแล้วเหรอ เอ้ย ต่อเลย อย่างนี้ต่อเลย ไม่ต้องอะไรแล้ว คลิปมันจะสั้นเกินไป กูไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น บอกมา มึงเป็นซอมบี้ใช่ไหม มึงโดนกัดแล้วใช่ไหม กูเตรียมเลยอะ เอ้ย ผู้เล่นช่วยลบ อ๋อ อ๋อ ผู้เล่นช่วยลบคืออะไรอะ ช่วยลบเหรอ มีชื่อด้วย เอ้ย อันนี้ดีกว่า ชื่อดูเท่อะ ขอดู อ๋อ ดูได้ด้วย อืม อืม แต่ละคนก็ อ่า เอาไอ้ คนนี้แล้วกัน อ๋อ คือเขาจะช่วยเราต่อสู้เหรอ อู้ ว้าว เอ้ย เอ้ย อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำเขา มันชื่ออะไรนะ ปีเตอร์ ปีตีฟ สตีฟ ชื่อเหี้ยอะไรวะ <laughs> มึงชื่ออะไรแล้วเนี่ย อะไรแล้ว ลืมชื่อไปแล้วอ่ะ บ๊อบ <laughs> ชื่อบ๊อบเปล่าวะ ไม่รู้ ลืมไปแล้ว จะเรียกว่าบ๊อบแล้วกัน โอ้โห บ๊อบเต็มเลยว่ะ บ๊อบมีฝาแฝดป่ะวะ <laughs> ตกใจไว้ก่อน แกล้ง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 อ่า ซ้อม ซ้อม ตกใจไว้ก่อน อุ้ย สวรรค์ ฉันมาชอบ ฉันชอบฟาร์มของ แต่ฉันไม่ชอบเจอผี โอ้ เธอรักท้องฟ้า เธอโอ้พี่สันอีกแล้ว โอ้ย พี่สันเต็มเลยโว้ย อย่าเข้ามา โอ้ สุดยอดเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย อะไรนะ ที่ว่าเขาฮิตกันสมัยก่อน คำอะไรนะ ว้าว <laughs> ว้าวเลย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งดูแก่เลย อืม โอ้ย come on come on baby come on ปิดเสียงให้หมดรู้สึกโล่งหูไปเยอะ คือถ้า คือถ้าทุกคนรู้วิธีทำให้เสียงมันเบาลงอ่ะ บอกได้ เออ คอมเมนต์บอกกันได้ แต่ถ้าไม่มีวิธีกูก็จะปิดเสียงวันนี้จนมันเกมมันจบอะจนกูเล่นเกมจบอะกูกูไม่กูไม่อะไรทั้งนั้นอะ กูจะไม่สนใจถ้ามันมีเสียงดังแบบนี้กูไม่เอา ไม่ไงโดนไปซะไอ้ค้างคาว กูเจอมึงจนกูชินแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฉันจำได้ว่ารูปนี้มันดูคุ้นๆมาก <laughs> กูจำได้ทุกอันเลย รูปอะไรที่มันดูคุ้นๆกูจำไว้หมดอะ อือหือ ช้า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 โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยเย้แมลงสาบ ซอมบี้แมลงสาบ แมลงแมงวันดิแมงสาบอะไร <laughs> แมงสาบอะไรของกูเนี่ยสมองกูไปหมดเลย เลอะเลือน หาหาหา เฮ้ย ฉายาอะไรวะหาหาหา ไม่ได้หาเฮ้ยเฮ้ยแมลงวันกลายพันธุ์คลา อย่าเข้ามานะครับผมมีปืนเหมือนเดิม กูมันตามแล้วมันทำไมตามกูมันยืนอยู่นู่นนู่นนู่น อู้ โอ้เวรกูละต้องเข้าไปบวกแล้วอย่างนี้มามาอย่ามาวางไข่ในสมองกูอย่ามาวางไข่ใส่กู เข้ามา come on baby baby come on come on อือหือมันชอบให้ของดีๆเนี่ยชอบมาก มัน อ๋อเนื้อย่างอ๋อนี่เราคราฟของได้เพราะเกมนี้มีระบบคราฟของแบบโอ้เนื้อย่าง มึงให้กูคราฟเนื้อย่าง สุดยอดเลย แล้วนี่อะไรอ่ะบันทึกเหรอ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน เดี๋ยวค่อยอ่าน เอ้ยมันง่ายเกินไป เมื่อไหร่กูจะเจอบอสอันนี้ฮะกระแทกผมหน่อยสิครับ บอสโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตา บอบ บอบเรืองแสงแถมมีพลังสายฟ้า มา เอาตังค์ที่มึงคืนเอาตังค์มาเอาตังค์มึงที่มึงยืมกูคืนมา ไอ้บ๊อบ มึงยืมกูไปสองร้อย คิดดอกเบี้ยมึงต้องคืนกูสองแสน <laughs> จำมาไว้นะบ๊อบ กูไม่ต้องการมึงแล้วบ๊อบเพราะตอนนี้กูมีขูใหม่แล้วเว้ย อ่ะประตูสีฟ้าคืออะไรอ่ะ เออช่างแม่งไปไปไปผมกดว้าวเอานี่มันเข้าแอนได้เลยเหรอ